กอด ambatukam เอาล่ะวันนี้จะมาล่าผี dreamybull โอ้ my god ambatukam
ก็จะผีอมตกรรม
มาเลยครับพี่ผี dreamybull น่ากลัว ambatukam
ยอดอมตกรรม
เราจะไปล่าผี dreamybull ด้วยการเก็บถุงกะกะโง่ๆนะฮะ ตอนนี้เราหาผี dreamybull ไม่ได้เราหาแต่ลูกกระตาได้นะฮะ โอ้ my god ผี dreamybull มาแล้ว ambatukam อ๋อโอ้ my god Amazing โอ้ my god ambatukam อ๋อ
โอ้ my god ambatukam โอ้ my god
ambatukam Amazing โอ้ผีดรีมมี่บูจากเราไปแล้ว
ไปแล้วผีอมตะ
เราไปเก็บถุงกันต่อ
เดี๋ยวก่อน
ผี dreamybull ambatukam น่ากลัวมาก โอ้ my god Amazing โอ้ my god จะหาถุงให้ได้20ถุงนะฮะ อุ๊ย อะไรก็ไม่รู้คุกกี้ช็อกโกแลตชิพกดวิ่งทำไมไม่รู้ กลัวผี dreamybull ผี dreamybull อยู่ใต้ดิน เราขึ้นไปด้านบนดีกว่า ผี dreamybull จะได้ไม่ต้องตามมาล่าเรา โอ้ my god เจอถุงอีกแล้ว ambatukam โอ้ my god เก็บถุง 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 ไปเลย ไปเลย เก็บถุงกัน ห้องขี้ อุ้ย ทำไมเธอไม่พับผ้า เฮ้ย โถส้วมปิดไม่มีขี้นอน เอ้า มีถุง เจอรูปภาพอะไรเนี่ย เด็กกระโปรงกับไอ้แกโง่ รูปภาพเด็กโปไหนไหนไหน ไปผี dreamybull ไม่มีเลยน่ากลัวตรงไหน ไปดีกว่าในผี dreamybull รอมานานแล้วผี dreamybull น่ากลัว ไม่เห็นมีเลย อุ้ยผี dreamybull ไม่โผล่มามาแต่เสียง ไหนไม่เห็นมีกลัวนะเนี่ย ผี dreamybull โผล่มา เก็บของอยู่เอาลงไปผี dreamybull ลงไปแล้ว ทำเก็บของต่อได้ถุงอีกหนึ่งถุงเลขหนึ่ง
น่ากลัวมาก มีบู
แล้วก็ถุงอีกแล้วก็เปิดเพลง เพลงอะไรไม่รู้ ฮ่า What
มีบู
อะไรเนี่ยผี dreamybull มาอีกแล้ว ambatukam เราจะมาหนีผี dreamybull กัน ตอนนี้ผี dreamybull ไม่มั่นใจว่ามันยังอยู่หรือไม่ กลัวมันจะอยู่ด้านบนอยู่
เดี๋ยว ดีมีบู
คงไปแล้วแหละ
ครับ
ผี dreamybull ได้กุญแจ ใต้ดิน โอเคเราจะไป
ไปเถอะไปกันเถอะ
ชาวห้องนี้กัน
เรา
ห้องตะปูครับ
ก่อนจะ มีบู
แม่นะ
สัตว์
ambatukam
ก็
จะมาเข้าห้องนี้กัน ห้องมีอะไรไม่รู้จำได้ว่ามีหนังสือใช่มันมีหนังสือที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อัมบาตากาม
ซึ่ง ตอนนี้ ก็จะไปอีกห้องหนึ่ง
โอ
ห้องเป่าเทียนโอ้ ห้องเป่าเทียน อัดบนรถมันรุนแรงเกิน ห้องเป่าเทียนไม่เป่าเราเป่าไม่ดับ ตัดไปเลยเราเก็บเรื่อยมาแล้ว มีรูปเด็กกระโปรงกับชายหนุ่ม ใช่ แล้วก็ประตูวาร์ปไปไหนไม่รู้
ว่า
ประตูวาร์ป
เฮ้ยดีมีบูกำลังไปด้านล่าง
ดูแล้วมันเลื่อนรานเกินผี dreamybull อุ้ย มาตรงนี้ Jesus มาหาผี dreamybull พ่อ
ดีมีบ
ambatukam
ู
โอเคตอนนี้เราจะไปใต้ดินกัน
ไปเอาด้านล่างกันเถอะ
ใต้ดิน ไม่มี dreamybull แน่นอน
โอ้ my god ambatukam
แน่นอนโอ้ยแน่นอนไม่มีดีมี่บู
แปะแปะแปะ
ดีมี่บู ambatukam โอ้ my god amazing โอ้ดีมี่บูมาดีมี่บู ดีมี่บูมามันไปดูหน้าดีมี่บูกั Oh my god ambatukam บูน่ากลัวมาก ambatukam ต้องรอผี dreamybull ไป ผี dreamybull เราจะขึ้นไปข้างบนกัน เราต้องหาอีกหนึ่งถุง ซึ่งไม่รู้จะหาจากไหน แล้วก็ผี dreamybull อยู่ไหนเนี่ย ผี dreamybull ยังอยู่ใต้ดิน โอ้ น่ากลัวมาก ambatukam โอ้ย โอ้ย ผี dreamybull เอ้า ทำไมผี dreamybull มาอยู่ด้านบนล่ะเนี่ย เฮ้ย ผี dreamybull ลงไปแล้ว แล้วเราเหลืออยู่ถุงเดียว ในการหาเพื่อจะออกจากบ้านผีของ dreamybull คฤหาสน์ร้างดีมี่บู
โอ้ my god ปัตกา
เราจะเดินกลับไป
โอ้
ตอนนี้หาไม่เจอสักถุงเลย แล้วก็ได้ ลูกตามาเพิ่มอีกหนึ่ง เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็กลับมาที่เดิม ซึ่งไม่รู้จะกลับมาทำไม แต่ที่มันไม่มี ถุงให้เก็บแล้ว แล้วก็เดินกลับมา แล้วก็เดินวาร์ปกลับไป เพราะขี้เกียจเดินกลับ หน่อยมาดูลูก เด็กกระโปกเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
อย่างนี้
แล้วก็เด็กกระโปก
โตเด็กเล็ก ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเล็กจัด
ซึ่ง โอ้ my god ambatukam
โตเล็ก
เฮ้ยห่วยมากเลย ดีมี่บู เอา dreamybull มา ดี ambatukam โอ้ ambatukam รีบหนีดีกว่า dreamybull ไปดีกว่าห้องครัว dreamybull ไปเลย โอเคเราลงมาแล้ว dreamybull ไม่น่าจะอยู่แถวนี้ เราจะทำการลงไปข้างล่าง เราไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว โอ้ dreamybull มา ambatukam โอ้ รู้สึกว่าเหมือน dreamybull จะจากเราไปแล้ว dreamybull โอ้ dreamybull dreamybull เราจะไม่ โอ้ย เราไม่อยากขึ้น จะไม่ขึ้นไป
ขึ้นไป อ่ะ
ก็ไม่ได้เพราะเราจะแก้ไขปริศนารูปเด็กกระโปรงทั้งห้า
อ่ะอ่ำ
เอ้ย ทั้งสี่ เอ้ย ทั้งห้าถูกแล้ว ทั้งสี่สิผิด นี่เราจะไม่ได้ ลืมไปแล้ว อะไรวะ
โตเล็ก
จำไม่ได้
โตเล็ก
โอ้ ลืมไปหมดแล้ว ผี dreamybull มา ambatukam โอ้ my god ผี dreamybull ambatukam อมตกรรม ผี dreamybull จากเราไปแล้ว โอเค เราจะมาแก้ไขรูปกัน เอาแก้รูปมันต้องยังไงนะลืม โอ้ อะไรเด็กก่อนหรือยังไง เด็กเออเด็กโก อะไรเนี่ยโอ้ไม่เข้าใจเลยงง เรากดมาตั้งนานจนเมื่อยแล้ว เราก็จะได้อายมาเพิ่มอีกหนึ่งอัน ซึ่งแล้วก็ dreamybull ก็อยู่ข้างบน dreamybull ก็เริ่มลงไป รอ dreamybull ไป รอ dreamybull ขึ้นเดินลงไป dreamybull ไปยัง เราเหลืออีกหนึ่งถุงที่หามาเป็น นานแล้วใช้เวลานานมากในการหา dreamybull Oh my god ambatukam dreamybull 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 มา Oh my god Oh my god ambatukam ambatukam โอชิ เอาวิ่งวิ่งวิ่งอะ dreamybull ไหนไหนขอดูหน้า dreamybull หน่อย dreamybull dreamybull ambatukam ambatukam Oh my god ดีมี่ผี dreamybull ติดบั๊กผี dreamybull ติดบั๊ก Oh my god ช่วยเขาที ผี dreamybull อ๋อผี dreamybull ติดบั๊ก Oh my god ผี dreamybull มาตกรรมผี dreamybull My god ผี dreamybull เดินไปดีกว่า ผี dreamybull ติดบั๊กแล้วเราจะไปยังไง ไปไม่ได้นะเนี่ยผี dreamybull ติดบั๊ก ผี dreamybull เราไม่มีลูกตาเพิ่มแล้ว ต้องรอทางเอาอย่างเดียว ซึ่งเราไม่รู้ผี dreamybull อยู่ไหน แล้วก็จะไปเอาถุง แถวนี้ที่ผีถุงอาจจะอยู่แถวนี้ ในห้องนี้มีไหม โอเคไม่มี ก็จะหาไงนี่ What the hell Dreamy Boo อมตะกร